กำลังจะเริ่มทำการแข่งขันนะคะ ระหว่างไทยเจอฝรั่งเศสกับโปแลนด์ค่ะ วอร์มอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย มีวอร์มอยู่นะทุกคน ใช่ พอมาเจแล้วมันไม่เนี่ย กำลังจะเริ่มทำการแข่งขันในเซตที่1นะคะ เซตแรกเป็น ฝรั่งเศสเสิร์ฟก่อนนะคะ 0-0 ลูกแรกเสิร์ฟออกไปค่ะ เสิร์ฟลูกที่2จับ1 2ยอด นี่อ่ะเดี๋ยวก็ยังเก็บได้นะ แก้หัวมาเบาๆพี่ต่อจับ1 2ตุ้มเตะ เรียบร้อยให้ลูกนี้เป็นแต้มของไทยนะคะ แต้มแรก
中国队一记漂亮的扣杀球，先发脱手，取得了本场比赛的第一分。
แต่วันนี้ที่0-1ค่ะ ฝรั่งเศสเสิร์ฟต่อ โห เขาสูงมากนะคุณ แต่ไม่เท่าบานยิงค่ะ บานยิงสูงกว่า เสิร์ฟดีค่ะ แต่ตุ้มเปิดได้ สวย เป็นแต้มของไทยนะ แต้มนี้ ตะกอร์ขึ้นนำที่0-2นะคะ เขาจะทักท้วงว่าเป็นลูก กระแตกหรือเปล่าคะ แต่ว่าไม่แตกนะคะ เตะก่อนนะคะ ลูกนี้ ยืนได้ไหม แล้วขอยังไง เมื่อกี้ใครได้เหรอ เขา แต่ตอนนี้ที่1-2ค่ะ จับ1 2แกไปก่อน ไกลนะคะลูกนี้นิดนึง เขายังจับได้ ทำอะไร แก้หัวมา เรายังเปิดได้ จับ1 2ปาดไปก่อน ลูกนี้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะ เอ็ดบอลเสิร์ฟลูกที่1ใหม่ค่ะ โอ้โห ลูกมันพุ่งนะทุกคน อยู่นี่มันแบบว่ามีละอองน้ำนะคะ เพราะอยู่ติดทะเลนะคะ น่าจะเป็นที่อากาศนะแอดไม่แน่ใจ แต่ว่าแบบอยู่ที่จีนอ่ะ มันจะชอบแบบเหมือนบอลมันโดนน้ำตลอดเลย แล้วมันแบบว่าลูกมันฉลับนะคะ มันจะเร็วกว่าเดิม สกอร์ตอนนี้ที่2เท่านะคะ เปลี่ยนส่ง โอเค แต่นี้น่าจะดีกว่า เขาจับมาปาดไปตุ่มหนึ่งรับได้ ตุ่มมาปาดไปจับ โอ้เหนียวจังเลยทำอะไรวะโอ้โหหัวมา อะไรมาอะไรมาใส่ ยังรับได้อยู่นะนี่ แกออกมาเบาๆ แน่ๆแน่ๆ
让我们掌声送给双方运动员，
เยี่ยมเยี่ยม แต้มนี้เป็นของไทยนะคะ
进行一次非常激烈的角逐。
โตกันนานมาก สกอร์ตอนนี้ที่3-2ค่ะ เสิร์ฟดี ลูกนี้เสิร์ฟไปซ้ายสุดนะคะเสิร์ฟดีมาก เป็นแต้มของไทยนะสกอร์ตอนนี้อยู่ที่4-3ค่ะ น้าแดง เมื่อกี้ได้ถ่ายไหม เยอะ เราจะได้ไม่ถ่ายอีก เสิร์ฟลูกแรกติดตาข่ายไปแล้วต้องเสิร์ฟ จับได้ทำมา ปาดมาปาดไม่ลงนะคะเป็นแต้มของไทย ลูกนี้ปาด หักเยอะนะคะหักเยอะแต่กดลงฝั่งนี้นะ แต่กดลงฝั่งขวามันก็เลยไม่โดนเขา แต้มตอนนี้ที่5-2ค่ะ เราจะได้เสิร์ฟแต้มหนึ่งนะคะก่อนที่จะเปลี่ยน เสิร์ฟที่ จะได้ลงมา อุ้ยปาดได้เฉยแต่เรารับได้นะคะ แกก่อนแกก่อน โอ้โห นิดเดียวแก้อกออกไปนะที่สอง เป็นแต้มของฝรั่งเศสกับโปแลนด์ค่ะต่อไปโปแลนด์จะเป็นคนเสิร์ฟค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่3-5ค่ะ เสิร์ฟหัวมาเบาๆจับหนึ่งสองไซ เรียบร้อยค่ะลูกนี้ เป็นแต้มของไทยนะคะโอ้เขาจะทักอีกแล้วว่า เวอร์หรือเปล่าล้นหรือเปล่า เตะก่อนนะคะเตะก่อน แต่ตอนนี้3-6ค่ะ ตัวนี้เสิร์ฟหัวดีมากเลย ถ้าลงแล้วยิ่งฉลับด้วยเนี่ยน่ากลัวยิ่งฉลับ ปาดเบาๆเป็นแต้ม ฉลาดมาก แต้มไทยนะคะสกอร์ตอนนี้ที่3-7ค่ะ โอ้โหลูกนี้ นิดเดียวนะคะ เปิดต่ำไปนิดนึงนะไม่ทัน เป็นแต้มของโปแลนด์ค่ะสกอร์ตอนนี้ที่4-7ค่ะ ลูกสองเขาจะเสิร์ฟหัวมาแล้ว พยายามเสิร์ฟมาซ้ายพี่สอเพื่อให้พี่สอเปิดซ้ายแล้วส่งขวาค่ะ ข้ามไม่ถนัดเราก็ยังเปิดได้รับช้าช้าช้า ข้ามไปก่อน มีปาดออกไปเองนะคะไทย แต้มตอนนี้ไล่มาอยู่ที่5-7นะคะอ๋อตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ พี่สอจะเป็นคนเสิร์ฟนะคะแต้ม7-5เสิร์ฟดีนะลูกนี้แต่เขายังเปิดได้ โอ้โหลูกนี้เขาเตะข้ามไปเลยนะคะ ข้ามไปเลยเป็นแต้มของ ฝรั่งเศสโปแลนด์แต่ว่าตอนนี้ที่6-7นะคะเขาค่อยๆไล่มาแล้ว ไม่เป็นไรเราจะเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่ค่ะ มีเสิร์ฟออกไป นิดเดียว เสิร์ฟลูกที่สอง สวย ระวังระวังระวัง เออ เมื่อกี้เขาหักขวาเหมือนลูกเมื่อกี้นะคะแต่ว่าไม่ลงเป็นแต้มของไทยนะคะ สกอร์ตอนนี้ที่8-6ค่ะ สวย โอ้เอ็ดบอลนะนิดเดียวเสิร์ฟดีมากเลยนะคะแต่ว่าเอ็ดบอล เสิร์ฟลูกที่สองใหม่ค่ะ เสิร์ฟลูกที่อะไรจำไม่ได้แล้วทุกคน ยังรับได้นะยังรับได้เออสวย นิดเดียว เล่นจังหวะสองเลย ออกไป แต้มตอนนี้อยู่ที่8-7นะคะเดี๋ยวจะได้เสิร์ฟลูกสุดท้ายก่อน เสิร์ฟดีนี่ไงเปิดไม่ได้เลยเป็นไงล่ะ คนเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บนึง จะได้ยืนสบายขึ้น เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอเค แต้มตอนนี้อยู่ที่7-9ค่ะ ฝรั่งเศสเสิร์ฟโอ้โหลูกฉลับมากแต่ว่าเรายังเปิดได้ใจ
好，让我们再次为这次漂亮的扣杀送上
แต้มตอนนี้ที่ 7-10ค่ะ
全场的掌声。
คนเยอะมาก แต่จะได้ไม่ ไป ของไทยนะคะ ขึ้น set point นะคะ เอารับแต้มนี้เพื่อจะปิดเซตเป็นเซตแรกแต้มตอนนี้7-1
起点。
ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปลงเสิร์ฟ ฝั่งไหนลงฝั่งตัวเองเหรอโอ้ทุกคนลูกนี้ลงฝั่งตัวเองนะนึกว่าลงฝั่งนู้น นึกว่าลงฝั่งนู้นนะคะดูผิดนะคะลงฝั่งตัวเอง
好，泰国队通过这样一脚精彩的凌空扣杀，
สวยนะแต้มนี้เป็นของไทยนะคะ เซตแรกไทยเอาชนะฝรั่งเศสกับโปแลนด์ด้วยคะแนน 12-8
取得了本场比赛第一局的胜利。让我们再次将掌声送给双方运动员。
พักเบรก 1 นาทีนะคะ บรรยากาศดูรอบสนาม เยอะมากเลยนะคะ จะเริ่มทำการแข่งขันในเซตที่2ค่ะ ไทยเสิร์ฟนะคะ 0-0เสิร์ฟดีเขายังเสิร์ฟได้ส่งออกไปเล่นเองหัวเบาๆไปจับหนึ่งสองไซ ปาดไปเขายังรับได้ โอ้โหลูกนี้ก็จะปาดเคาะเบาๆนะคะ เป็นแต้มของไทยนะคะ แต้มความ180รอบ แต่ตอนนี้ที่1-0ไทยขึ้นนำแต้มแรก เซิร์ฟดีได้ ลงไหลไปโอ้โหตรงไหลแย่ถูกที่เรา จับหนึ่งสองไม่เตะ ลูกนี้เตะตาข่ายออกนะคะ บอกว่าโดนเน็ตลงแต่ว่า กรรมการบอกว่าโดนเน็ตออกนะคะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดมันออกจริง มันโดนเน็ตออกจริง มันโดนเน็ตออกมันโดนเน็ตออก ไม่กลัวมันได้ใบเหลืองไงถ้ามันไปเถียงกรรมการเยอะอะ แต่ตอนนี้ที่2-1นะคะเมื่อกี้เสิร์ฟดี ลูกเสิร์ฟดีนะเปิดได้อยู่นะคะทำอะไรมาเข้าจุดด้วยปาดซ้าย โอ้โหลูกนี้กระแตกนะคะเป็นแต้มของไทย เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะ นี่ฝรั่งเศสจะเป็นคนเสิร์ฟค่ะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-3ค่ะ คุณบอกขอเช็คหน่อยมันฉลับเหลือเกิน เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหฉลับมากแต่ยังเปิดได้นะคะแก้มาก่อนสวย เป็นแต้มของไทยค่ะ แต้มตอนนี้ที่1-4ค่ะ
还是这个词，还是这边厉害。
没有
没有后发，你看了吗？人家没有后发。
ปาดดีมากรับได้ แต่ไม่ทันทันเฉยเลย เรายอดมากยังจับได้ อุ้ยยอดช้าช้าช้าลงอกใส่ ฉลาดมาก ยอดที่คนไม่มี แต้มไทยนะคะ พอตอนนี้ที่1-5
在这个厉害。
แรงกดฉีดตะข่ายไปเจอผัวดีเนาะพวกเนี้ย เบอร์ใช่ไหม ตรงนี้ แตกนะคะมีแต้มของ ฝรั่งเศส แต่ว่าที่ดีขึ้นเลย ตอนนี้ที่2-5สวยในพอลูก โอ้โห อีกแล้วนะ โอ้ เป็นแต้ม
我别单了，
เราอยู่ที่ 3-5เรา ตอนนี้แต้มที่6-3ไทยนะไทยเนี่ย ระดับหนึ่งโปแลนด์ได้3สวยแต่เขายังรับได้สักไหร่ เจ็ด
哇，太
ใจแล้วของแกยาก
我这边太远了，那样，就地上。7比3了，7比3了。我去，
7-3 ตะข่าย
8比3了是吧？这么大，没变，还是7比3。刚才这个。
เขาจะเตะปากกบให้มันข้ามป้ายค่ะ
8 比3，不算了，
เอฟบอลไหม ไซส์บอลนะลูกนี้
还是随意。
ที่8-3ค่ะ แรกออกไปนะคะเสิร์ฟที่จะส่ง 妈，我去！我去！哎呀！
哎呀！
9比4，เป็นแต้มของไทยนะ9-3ไทยได้9โปแลนด์ได้3นี่เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วค่ะ โปแลนด์เสิร์ฟ
哇，
3-9ค่ะ3-9
这是一记漂亮的扣杀得分，
厉害厉害！
掌声为他们送上。
3-10
第三了，没到完全。
เขาไม่เสิร์ฟขาแล้วเขาเสิร์ฟหัวอย่างเดียวเลย
对，
นี้10-3เลยค่ะ 10 比3
朋友们，掌声为他们喝彩！以及精彩的扣杀，也是让比赛进入到了分局的局点。这是场上比分11比4，泰国队只要再拿下一分，就将获得本场比赛的胜利。
แรกตอนนี้ที่4-10
你懂了吗？
พอยของ
相反。
โปแลนด์นะคะ ไม่ได้คะแนน ค่ะนะคะไทยเอาชนะฝรั่งเศสโปแลนด์ เซต
全场的掌声送给双方运动。